ไปเห็นก็ว่าบ่คลองแล้ว
คนชาเป็นห้องยาคู่หลายคนเต็มได้เจ้า
โอ้
ตอนน่ะ
แล้วเนาะ
แล้วเขาว่าตอนน่ะ
นั่นแหละ
แล้วแล้วท่านหมอบรอดแล้วเขาว่า
ออกหากเอามีบุญมีเนาะ
โอ้ย
หากมีมันออก ค่อยคืนมา
เป็นไง
เรื่องอะไรได้ของ
เป็นเรื่องอะไรสิคิดเด้
เออ
มือเขาเห็นงาน ผู้เฒ่าชุนทรนะเขา เขาเอาเบิดแล้วเขาเข้ารถเตะกันเลยมาหุ่มมาพี่เบิ่งอ้าว
นิ่งแล้ว
มือใด
เอามือ
มืองานแจกกันบ่
แจกผู้เฒ่าชุนทรเด้
เออว่าเจ้าเบิดแล้ว
เบิดแล้วเขานะเขาสั่งปิดตู้
โอ้
ปิดตู้ขออาจารย์เบิดแล้วเขานะ
โอ้รุ่นสั่งปิดตู้เลย
เออ
อ่า กับสบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนน้องเพียงเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมกะ อ่าเข้ามาให้ทางอ่าจานโอเพิ่นเนาะเพียงเนาะคือว่าบ่าวโอดีเนี่ยพี่น้องเลย มาเฮ็ดทางช่อง YouTube ของว่าเวียงเนาะเพียงเนาะ มันเปิดอ่าในไร่มันยังบ่ได้เห็นแหละพี่น้องเนาะ มันอันนั้นบ่ได้ โฆษณามันบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมันมีปัญหาอะไรก็มาให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพียงเนาะจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องไอ้เฮ็ดได้บ่เนาะเพียงเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมาก็เพิ่นยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ เออ
โอ้ยรวดเร็วแท้
โอ้
ตื่นมนุษย์มาหน้าแล้ว
มาวันนี้เราสิแล้วเลยเนาะ โอ้ รวดเร็วอีดีอันนี้ รวดเร็วอีดี มาวันนี้เราสิแล้วเลย
ใช้บ่จ้อยนะบ่วิ่งชัย
เอา ตามหาว่าจ้อยอีกแล้วเราไปเชฟปูนเราสินอนมารับแล้วบัดนี้ อ่าสบายดีเด้อ
กินลาบเช้านี้ก็ชวนบ่จ้อยกินน้ำ
บ่ อืม มาค่อยบัดบ่ส่วนเนาะ
โอ้โหเราเจ้าผัดคนเห็นกันมือ
เลย เออ
ไว้บ่สร้างนี่
ไวไวไว
ได้สิแล้วล่ะ
อ่า
นี่
อืมอืม
มันบาด แค่ที่สี่
เลย
แปดบ่เจ็ดเนาะ
จักแฟนทางเบิดนี่
เจ็ดได้
เจ็ดแฟน
กว้างเนาะ
แมทชิปปุ่นนั่นนี่เนาะ
โอ้
ความกว้างไงนะ
สร้างเอานะ
แมทชิป
บีบผมม่วงพอ
ของแท้ไอ้ดี
อ่า มันม่วงสู้ เป็นม่วงเลย
อืม
อันนี้นี่ไว้ให้รถแล้วขึ้นนะนี่บ่เวียง
สิซื้อรถจักรให้เราอีก
บ่ก็เช็ดประตูพับเด้นี่แบบแบบผ้าม่านนะพับตระดัดมาไว้
เออ
เป็นดี
เอาเช็ดแขวนเด้
อ่า
เฮ็ดแขวนประตูพับ ตระดัด ง่ายพวกนะ
เอาแบบไรเอาแบบนั่นบ่เอายัง
ฮะ เอา สังกะสีนี่แหละแบบว่าแบบแบบ มันดีๆแน่นะ
อืม
เขาละสิชื่อใบพับมาใบพับน้อยละเฮ็ด
พับไปพับมา
เออเฮ็ดตะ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 
อืม
เพราะว่าพื้นที่ฮะมันเที่ยวหอมได้กันเฮ็ดสูดไปก็สูดบ่ได้เปิดออกก็เปิดบ่ได้เลยเฮ็ดพับเอา
สองเมตรไปบ่บ่
อันนี้
เพิ่นมาส่งเฮิงบ่ได้สังกะสี
โอ้แต่วานนี่พุ่นเด้
บ่รวดเร็วดิ
ตอนค่ำเพราะว่าคอยก็บ่ได้อยู่ดอกเพิ่นออกมา
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นจื้อหม่องเด้
เพิ่นจักแหละเนาะ
แม่น
เออ
ยู่ขึ้นคุ้งแล้วแม่นจัดการ เพราะว่ามันอัน ตัดให้เขาบ่ได้เรื่องเด้ แล้วเขากับ เก็บงานมันตัดเขามันอยู่เนาะ
อีกประมาณสามมื้อ
ฮะ
อีกประมาณสามมื้อสำเร็จ
นี่ได้
แม่
ก็คือคาดหวังไว้แล้วนะ
เอามามื้อนี้มุงนี่เด้
เบิดอันเฮ็ดแล้ว
แม่นเมื่อวานนี่ชุมเจ้าท่าสังกะสีชื่อแม่นบ่
มื้อนี้มุ้งเลยสิสิก่อห้องน้ำ
ฮะ
มุงแล้วเราจะสร้างก็น้ำค่อยละสิตัดไม้ตีทานก็เบาลิ
อ๋อ
ปั่นเรียกกันเด้
สุดยอดอะดิ
บ่ได้เงินกับปันครึ่งต้องปันเวียกได้ช่างบ่คือแต่คือแต่
อ๋อปันเครื่องบ่เงินกะ
เพราะว่าพี่น้องกันเด้บ่อยากเอาเปรียบ
อ๋อ เออนี่ขนาดอะไรเฮียบอสนี่เนาะ
โอ้ ว่าช่างเวียงเพิ่นใจดีได้
อ๋อ
แล้วว่าใช้ช่างให้เพิ่นนั้นซื้อเป๊ปซี่ไปกินไปเลย
โอ้เต้าจะเป็นได้เข้ามาอีกอยุชรอบหนึ่ง
ได้เป๊ปซี่น้ำ
เข้ามารอบนี้เข้ามาให้เบ้าดีแก้ไขช่อง YouTube ให้ซื้อ
ทั้งบ่ได้มาหากันบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นบ่แม่นแบบนั้นมายังอันนี้
โอ้อันจะแจเบอร์ละตัด
เออ
เบอร์ออก
อืม
นั่น
มาอยู่มาดิ่นน้ำคู่มืออยู่เฮากับบ่มีหมู่คือกันเนาะ
บ่จ่อยแล้วบ่มาลิ้นน้ำ
เราบ่มาแล้วบ่
โดน
มาเฮ็ดเวียกก็ไปได้
เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ อืม
ได้เฮ็ดนะ
บ่หานี่จังซี่ สามแผ่น เจ้าไปแท่งแท่งนี่เจ้าไม้มาแท่งนี่บ่
ฮะ
แม่มาแท่ง แม่แท่งนี่นะเจ้าเจ้าทำได้ทำได้
แล้วอย่าพาวทางนั้นกับทางนี้ก่อนนี่ตัวมันตัวนี้ไว้เฮ็ดงาน
เออเฮ็ด เจ้าจิตั้งใช่เลยบ่นี่ฮะ
นี่ เออตั้งตั้งแล้ว ตีหูวางนี่ละเสียวน็อตมาหันแจกชาวเข้านะ
พี่เพียงทำอยู่
นั่นแหละจังว่าน่ะน็อตซิปเฮาละมาจับหันน็อตเข้าเพื่อ
แต่มันแน่นบ่
ให้มันแน่นแห้งหั้นนะ
เลย
เพราะว่าให้มันชูดติงบ่ได้เพราะว่าเฮาสิไว้จับประตูเราเด้
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
แม่น
ตลาดอี
<laughs> พระเจ้ายัน ติดเชื้อโรค
คนงานบ่ได้มาบ่มื้อ
ฮะ
ชาวแตงอ่อนก็บ่ได้มามื้อ
ยังบ่เห็นมานี่คนของบ่าวเวียงชัย
เออมันยังยังบ่มีนั่นบ่ ยังบ่มีเวียกบ่
บ่าวลี่ให้เงินเราหน่อยเพิ่นบ่หวานนี่
แล้วชม
สามพันพอ
ชมเครื่องแห้งอะไร
มาสะเคดิน
มีกับช่องห้อง
เนาะ
เป็นชามชีพไปได้บ่เวียงจังหวัดหน่อยพ่อ ตอนสิบนาทีนึง
นาทีละสิบพันน่ะติ
มันยังนะ อย่าถอนมัน ยิงได้ละฮะ แหงอีก
มันเพียงกันได้อยู่เทิงนะ คือลื่นกันแท้
จ้างยู่จำอยู่บ่หั่นนะคือบ่ได้จับ บ่ อยู่นะทางกะสีนะเจ้าคือยู่บ่ได้จับ
ไปนี่
จำแล้ว
อ่าถึงตีพ่อกันเนาะ
อืม
แล้วมันเก็บงานมันบ่ยากดอก คนเฮาถ้าเบิ่งตอนจบบ่จบอย่านับศพทหาร
<laughs>
บ่เวียงไทยว่าหมูถมโดยบ่จอนะเทหมูเรียบร้อยเลย
อันไหน
ข่อยยิงเรียบร้อยแล้วข่อยถมนะบ่ใช่
จอยังนะ
เพิ่น
เจ้าฮู้เด้
จอห้องน้ำร่วมกันเพิ่นว่า
อ๋อ
นี่เด้วางนั่งปุ่มลงด้วยแผ่นเพิ่นน่ะเว้าเลย
อืม
ข่อยว่าบ่ต้องใช้ช่วงข่อยว่านะป้าไว้นี่เลย
เพิ่น
แล้วกวบไว้
มัน มันก็อายขึ้นมาแล้วเนาะ
<coughs>
แปลว่าเอาโคกหรือว่าอย่างมากวบไว้เวลาที่เราขี่แล้ว
โอ้ยอันนั้นยังว่าเอาน้ำกันมันน้ำมันกันไว้ได้เปล่าดี
กันกินบ่
อ่า เนาะท่านหมอไปทางไหนท่านหมอวันนี้ ไปทางไหนบัดนี้
บ่อยากย่าง
อยากย่าง เอา สิย่างไปใช้สิเมื่อได้
ยัง
ยังอยู่เนาะ
ย่างลิ้นเรา
ย่างเด่นนะเชื่อ
โดย
เออ โอ้ต ผู้ชาวบ่มาครับสาวแตงอ่อนมื้อนี้
บ่
บ่เห็นมื้อนี้เนาะ
บ่เห็นมา
บ่มาให้กำลังใจ ท่านหมอ
ใช่แล้วล่าง
บ่มาเลย
ใช่แต่เราล้างถ้วยบ่เบาบ่ดีบ่
<laughs>
ใช่เราล้างถ้วยเรื่อยโพด
เราบ่มาเนาะ
อืม
มิกเอามาเลยมิกนะ เอาให้ได้สิมีห่าง
อ่าพี่น้องเอ้ย เบาหยอกกันได้ท่านหมอเนาะท่านหมอเนาะ
โดยโดยโดย
คำว่าเว้ากับบ่ม่วนพี่น้องเอ้ย
โดย
พอแล้ว
ตัวนี้นะตัวตะกร้าได้
อ่าแต่
อย่าขีดจ้ะ
แล้วทำไมคะ
คาดการณ์ว่านี่สิบ่หล่นดอกเนาะอีกหน้อยก็ได้ขึ้นเนาะ
น้อยก็ได้ เนาะ
โดย
ได้ได้แข่งละ
ไวอะดิ
ไวได้สร้างนี่
อ๋อ
ไว
โคตรเอาเอาละมันแล้ว
เนี่ย
บ่บดก็จ้ะ
ไปเบิ่งมีแต่สิบไปวันหนึ่ง
เนาะ
สิบไปวันหนึ่ง
อ๋อ
ที่ว่าสิบห้าวัน
เป็นย้อนท่านหมอได้นี่จังแล้วไว้นี่ท่านหมอมาให้กำลังใจได้นี่
ท่านหมอมาคุ้ม
อืม
ไวเลย
มีอัน
คือว่าแน่สร้างบ่
ถามเพิ่นนะเป็นหยังมักไอ้โรยเพิ่นบ่แข็งนะบ่แข็งแฮง บ่บ่เฮ็ดได้มักไอ้โรยเพิ่นบ่แข็ง
<laughs> ท่านหมอเจ้าไปชอดหัวเมื่ออยู่บ่ตอนมาวัด พากันลงตอนนั้นน่ะ
ผู้เมื่อก็เพราะเป็นเนาๆหั่นแหละ
เออ
ผู้เมื่อก็
แม่นอดีบ่เขาว่าหัวเจ้าไปชนกับเงากกตะกบน่ะ
จักแล้วเนาะ
<laughs>
กันชนกึ่งแบบรถนี่เคยว่า
ข่อยว่ายันมุนเนาะกกตะกบเนาะ
แล้วแล้ว
ไปเลย
ลงไปซื้อใส่กองขี้ทรายเขาจะก่อเฮือนน่ะนะ
เออ
มันโยนลงหันซ้ำ
<laughs> หากแต่ว่าเจ้าบ่ฮู้เมื่อ
บ่ บ่แล้วบ่ได้ผู้เมื่อก็เพราะจะ ผู้เมื่ออยู่เพราะจะเนาๆผู้เดียวนี่เป็นสองคน
เออ
บางคนผู้เดียวเลยเป็นสองคนนะตอนนั้นโอ้โห
หัวท่านหมอซุบเข้ากองดินทรายเขาว่ะ
เกือบตายก็ยังแจ้งกันเนาะ
โอ
อ่า
้
ต้นหมอยังอยู่หรอ
สามาฮอดของหมอของคนที่จังจังว่าหันใจบ่เห็นปานใดนะ
อืม
คนรอได้ทันหมอ
เออ มันใจคับมันใจแน่นโยมันก็ บ่ไหวได้เนาะสู้บ่ไหวได้
เนาะ
เป็นสิไปฮอดแขวงแล้วแม่นบ่ฮอดคือโซลงไปฮอดแขวงอะนะ
มื้อนั้นบ่
เออบ่ฮอดคือลงฮอดแขวงเพื่อจะฮอด แนวซอยเฮาเนาะ
อืม
นี่ว่าเขาซักยาซักหยังให้อย่างเพื่อ
อืมอืมอืม
เป็นไอ้ดีเฮาไหนวะ
ตายเลย
แต่ว่าพอละ
ได้แล้วปะ
ใช้เจ้ามีนักขีดแล้ว
นี่ได้ไม่สูง
มาจากรอบแล้วมื้อนี้นะ
สาม
สามเลย
สามรอบ
อ๋อเผื่อคำนี่ยังเป็นสิบ
อืม ย่างเทไปเซมาเซไปเซมาอยู่นี่เลย
มันหลายแห้งก็อยู่ห้องก็
เป็นได้มาอยู่พี่กับบ่ไปแล้ว
เนาะ
เออ ไปจะเห็น
มาเฮาได้เอาหยัง
ไปจะเห็นไปจากพบแล้วมานี่โลด
อืมอืม
พี่จะได้งอนแล้วจากผม
มานี่โลดเราเห็นแล้วมานี่เราเห็นแล้ว
บ้านเซ็ตคอยสรุปเดี๋ยวรอดูเด้อครับ
คนถามแต่เพิ่นเท่าไหร่แล้ว
เขา ติดตามมาแล้วว่าตาม
อยู่มาอยู่แล้วก็สิมีหมอนมีหยังแล้วนอนดินเทนี่มันเย็นเนาะ
เลย
ผมไม่บอกครับ
อันนี้ก็ปลานี่เลยแล้วเตียง เออปลานี่เลยห่มนี่เลยแล้วนี่ เออ
ครับ
มาก็อยู่นี่แหละเนาะมันเย็น
เออ
มันเย็นเด้
อยู่ห่มอยู่มันเย็นมันยัง
เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮาอยู่อันนี้ของเลย
สามเมตร
สามเมตรพอ
พอดีแล้วเฮ็ด
เสาก็ทำนี่แล้วปั๊มง่ายตามเสา
ทำนี่ สองเมตรนี่นี่
ทำตัวนี้เนาะ
อ่า
มันเฮือเราสูงเนาะ
บ่สูงเออพอดีมันเอาเสา
จ้างจ้างจ้างช่างเวียง
จ้างช่างเวียงเบาลี่สิจ้างช่างเวียงเฮ็ดว่างจอดรถเดี๋ยวนี้นะ
ว้าว
เพิ่นเฮ็ดแห้งเลยเนาะ
เฮ็ดแห้งอะดิ
อ้าวเถื่อถึงรางวัลที่หนึ่งเด้
เออ
บอกไว้ดี อันนั้น ปูกระเบื้องเปิดห้างค้าคืออันเบาอันจิตก่อน
สิเปิดห้างค้าได้บัด
ไว้ให้เบาวัดชื่อเด้
เออ
ฮะ
เมื่อสาไฟเมื่อสาไฟ
งานจะทำให้เบาลี่
โอ้ยเอา ถือที่วัด
ถือไว้ก่อน
ปื้อ ปื้อได้ปื้อเด้อ
สิไปวันนี่แหละ
สิไปวันเต้วเนาะท่านหมอเนาะ
ไปวัน
ท่านหมอว่าหยังเนี่ยนะนินทากันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ว่าว่าสิไปวันเฮ็ดไว้โพดแล้วว่ะบ่บดแล้วว่ะ สิได้ขึ้นเฮือนน่ะเราว่ะ
เราย่านบ่แน่นบ่กันเฮ็ดไว้นะ
เราย่านได้ขึ้นเฮือนไว้
ถ้าจะจวดงานชายบุญเราต้องหาสร้างเวียง
เกิดจ้าดแล้วดีเนาะ
เป็นเฮือนไม้แห้งพันให้ สามวัน
เฮือนไม้แบบว่าเสาหกต้นนี่บ่
แม่นเสาหกต้นนะ
อืม
ไล่ซ่าได้สาม
จำเพื่อนผู้ตู้แพทย์จักมือเฮือนตู้แพทย์
มือฝ่ายเนาะ มือฝ่ายเฮือนประตูแพทย์นะ
เออ
แพทย์เขาผ่า
ท่านหมอก็ไปน้ำหมอเฮือนตู้แพทย์
ท่านหมอก็ไปตอก
อ๋อแล้วเฮือนตู้แพทย์ได้เนาะตอนนั้นเนาะ
นั่นกันตัวแพทย์มามาเนี่ยจะไปไปไปเห็นอยู่พุ่นนะ
โอ้
เลยนั่นก่อนนะ
อืม
ขึ้นเนาะ
นะ
ถือไว้
มีหา
ค่อยไปแล้วเนาะ
แม่น
ค่อยไป
ยัง
หากระจกเข้ากินเองได้นะ
ๆฮะ
หากระจกเข้ากินเองได้ว่ะ
เออค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ใครรอบบัดนี้มีสีมีวันน่ะมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลย
เนาะ
เออใครกว่าเก่า ใครกว่าเก่าหลาย
ว่างั้นตีงมาได้เนาะ
โอ้ย
ไปเห็นก็ว่าบ่คลองแล้ว
คนชาเป็นห้องยาคู่หลายคนเต็มได้เจ้า ตอนน่ะ
แล้วเนาะ
แล้วเขาว่าตอนน่ะ
นั่น
แล้วแล้วท่านหมอบ่รอดแล้วเขาว่า
ออกหากเอามีบุญมีเนาะ
โอ้ย
หากมีมันออก ค่อยคืนมา
เป็นไง
เรื่องอะไรได้ของ
เรื่องอะไรสิคิดได้
เออ
มือเขาเห็นงาน ผู้เฒ่าจนทอนนะเขา เขาเอาเบิดแล้วเขาเข้ารถแตกกันเลยมาหุ่มมาพี่เบิ่งอ้าว
นิ่งแล้ว
มือใด
เอามือ
มืองานแจกกันบ่
แจกผู้เฒ่าจนทอนแล้ว
เออว่าเจ้าเบิดแล้ว
เบิดแล้วเขาสั่งปิดตู้
โอ้
ปิดตู้ขออาจารย์เบิดแล้วขอหนา
โอ้รุ่นสั่งปิดตู้เลย
เออ
เออ แล้วมาได้บัตรมาหาเจ้าเลยสะ
เขาก็บ่ได้หูมือ
เจ้าบูฮูเมื่อดีตอนนั้น
บ่ฮู้มือเลย
เออ
มันบ่ฮู้มือ
อืมอืม
เอ้า
คักลี
บ่ได้ฮู้มือนะ
เกินท่านหมอแล้วคอมเมนต์เนาะ
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเพื่อน งามเกินท่านหมอแล้ว
อืม
หวาน เอายังก่อออกเนาะ ปกติก็เอาลิ้นเข้าจะน้อยเอาสากมาก็เพียงกัน มันพอดีเนาะเพื่อนครัวมันก็ต้องครัวจักหน่อย
<laughs>
ที่ประธาน เอา
เท่าไรอันแบบว่าจะคนอันผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดอันนี้
ผู้เดียวคนเนาะ
ผู้เดียวบ่แม่ยัง
คือหมดจักหมอบ่
หมอเจ้าบริจาคชื่อบ่ใช่
เออ
เออเพิ่นบ่ได้บอกชื่อติ
เออ
อืม แม่นั่นแหละแบบว่า
เออ
ส่วน
ถามหลายคนเนาะคนบ่บอกชื่อ
เนาะเพราะว่าส่วนหลายผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่เพิ่นบ่ค่อยออกชื่อออกเสียงดอกพี่น้อง
อืม
ใจเพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดบุญน่ะเพิ่นคือเฮ็ดโดด
อืม เพิ่นใจบุญเพิ่นบอกชื่อออกเสียง
น้ำก็ได้มันหยังก็ได้สำบายบัดนี้ท่านหมอ
ไผแน่เนาะ
ยังเดือแต่ไผบัดนี้เนาะ
ไผ
ทำได้ไฟฟ้ากับโทรทัศน์หน่วยหนึงนี่ซ้ำสิเบิ่งเจ้า
อืม
มีแต่เช้าไว้ๆหันไว้ๆแล้วหาซักยาให้คน
อืม
เอาคำว่า เช้ามันยังไงยังสิขี่ได้อยู่บ่รถจักรนี่
ได้
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้ก็สิได้นี่มันสินี่มันเบิ่งนี่มันเฮากำนี่มันเฮาก็สิบิดได้แล้ว
บิดได้อยู่บ่เบื้อง
เออ
เออ
ได้อยู่นี่
เออ
ได้
อันนี้มันจะไปชิ่งได้ไดคำเพิ่นชื่อรถจักรให้ไปหาซักยาคนกะ
ได้ก็สิประมาณดนนั่นแหละ
อืม
ได้บ่ ได้ก็สิค่อยๆไปฮะนะ
เนาะ
ก็เบิ่งแล้วใจในมือนี่
อืม
ได้นะก็สิได้จกข้าวกินเองได้แล้วนะ
ตัวนี้ไม่ตัวยังตัวเฮ็ดห้องน้ำบ่ตัวนี้
สิแม่นจำ
โอ้ จกข้าวกินเนาะกินเองได้แล้วก็นั่นนี่ได้แล้วมันก็โอเคแล้วเนาะท่านหมอเนาะ
อืม อืมต้องเข้ากินเองได้
เออนั่น
เป็นข้าวบ่เหนียวปานใดก็เดี๋ยวค่อยได้อยู่ธรรมดาอยู่
อืม
นี่จักสิบแปดวันก็สิแห้งขึ้นกว่านี้บ่หรืออะไรเนาะ
อืม
นะบ่เดือนนี้เดือนหน้าเดือนนั้นก็หันหันไปหันไปแล้วก็มันสิหันก็ได้
แม่นนั่นแหละ
ค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยไป นี่
ทีนั้นนี่เพิ่นมาเฮ็ด ก็เดียวของครัวกะ
อืม
อ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมายังกินเองจังซั่นจังซี่เออคักๆ
อืมอยู่เองนะ อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวก็ได้เนาะ
เนาะ
ได้
ใครกว่าเจ้าอยู่น้ำห้องนั่นอยู่ดอกเนาะ
โอ้ ฝนตกก็บ่ได้เนาะญาติเลยนี่
พยานลมนั่นแรงอีก
สำบายแล้วอืม
มีแต่กกย่อต้นนี้แหละท่านหมอ
บักแล้ว
มันนั่นยันลมพัดมายันมันนึ่งมาทับเฮือนนี่โอ้ย
อืม อืมไม่เขาบักบ่ได้พุ่มเลยบล็อกลง
เสียทรง
ให้เขาแย่ให้มันลงแล้วหาเนาะ
โอ้ย จังหน่อยมันสิหักมาทับเฮือนเจ้านี่มันสีนะ
เขาแย่ให้
นำยังกงน้อยกงยังนะใครแน่
อืม ให้เขาบักให้แล้ว
อืม
แต่เขาใส่ว่านี่มันยังบ่ได้ว่านี่เนาะ
อืม
นี่ก็ดินเขาเขาก็จะขายอยู่แม่นมีเงินนะมันบ่มีเงิน
อืม ถ้ามีเงินนะเขาจะขายต่อออกมานี้เนาะ
ขายเบิด
บ่
มันมีเงินให้เขา
โอ้
เอ้ยขายเพิ่นเราไว้ให้ลูกเราแล้ววะ
ขายเบิด
ไปอยู่หั่น อยู่เดียวเพิ่นเอาใหญ่ก็ดอก เอาไปเพียงใหญ่ก็ดอก
เอาพื้นว่า
เอาว่าพื้นนี่ซื้อ
อันนี้ตกดินเขา เอาขี้กายกินมันมีเงินตัวหนาไปเนาะ
โอ้ ต่อไปบัดเจ้าไปหาชักคือชักยาคนได้เงินได้ยังมานะโย เจ้า คะแนนว่าชื่อรถให้เราจะไปบิดแห้งได้ห่วย มันลงรอบชองนี่ ยากได้เนาะเบาดิ
แล้วแล้ว
บ่มีผู้ผัวบาดนี้
แล้วแล้ว
<laughs> เออ
แต่ว่ายอมได้บาดนี้
เออ อืมแต่มุงสิได้ได้ทานหมอยได้ได้
แล้วแล้วบอก
โอ้ย โอ้ยังสองแผ่นนี่
ไว้ได้สัก
ไว้ไว้
ตัวไว้งามพ่อ
โหดอะไร แม่นแม่นแม่น มีแต่คอยสิออกไปหาลงคลิปก่อนบัดนี้เบาดีเอ้ย
ยังไม่ลงบ่
ยังแล้วมันบ่มีสัญญาณ
อืม
มันบ่มีสัญญาณเลยแถวนี้
ยังไม่ได้กินข้าวบ่เจ้า
ฮะ
ยังไม่ได้กินข้าวบ่
ยังยัง
ว่าจะมากินอาหารญี่ปุ่นน้ำข่อยบ่
ห่มเลยได้
ฮะ
เพื่อนนะห่มเลยได้
โฮมแล้วบัดนี้เนาะ
ฮะพอตีท่านตีหยังแล้วใส่ตะข่ายนี่งามบาดนี่ทำเบิ่งเด้อ
อืม
บัดขึ้นเพื่อนนี่มาร่วมน้ำกันได้บ่ดอก
อ่า
แม่
ตัวนี้ตัวนี้นะใช่ตะไคร้
ตัวนี้ละเทคานกันเพียงนี้ตัวนี้ตีคานลงมานี่ละใส่แต่ค่าย
อ๋อ อืม
เฮือนครัวเด้
<laughs>
ข้างนั้นก็ใส่แต่ค่ายคือกันฮะ
อ๋อก็แต่ห้องน้ำหันก็เต็มเนาะ
แม่นข้างนั้นเทคานแล้วใส่แต่ค่าย
ตัวนี้เต็มบ่ลำหลังเจ้านี่เต็มเนาะ
เต็มคือกันของน้ำ
หรือว่าไว้ช่องท่านหมอบ่
อืม
ไม่ชอบมึงท่านหมอนั่งขี่บ่
เ
ว่าแล้วเนาะ
ออ
ยิ้มเก่งนะท่านว่า
คักบ่ได้นะหยังวะ
คักคักท่านหมอเอ้ย คักกันดี
บุญวาสนา
โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอะไร
บ่เก็บพักค่ะ เทียนพระ
เข้ามาอ่า หาทางอาจารย์ใหญ่เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube ให้
มาแต่อาจารย์ใหญ่กันภาษาไทยนี่นั่นแหละน่ะ
ฮะ
อาจารย์
ไปเบาลีหาวิธีประกอบคานเขา
อ่า
จะมันได้
มาเรียบร้อย
อืม
เอานั่นแหละมาประกอบ
เอาไม้มาใช้รุ่นเลย
ยากเพียงเนาะ
อืม โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะเพียงเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ